สวัสดีครับพบกับผมนะครับอาจารย์เอกก็มีหลายๆคนถามเข้ามาพอดีมันถามเหมือนกันผมก็เลยเอามารวบเป็นคลิปเดียวกันเลยท่านฟังดีๆนะครับคำถามนี้อาจจะกำลังเกิดขึ้นกับท่านก็ได้ คือมีหลายๆคนนะครับเขาถามว่าทำไมคนที่บ้านเขาเนี่ยตัวบวม ตัวเขาบวม เช่นตัวแขนบวมบ้างบางทีเท้าบวมขาบวมอะไรพวกนี้มันเกิดจากอะไรอาจารย์เอกช่วยอธิบายหน่อยคือเขาไปดูในไลฟ์สดเขาบอกเขาไปถามพอดีว่าอาจารย์เอกยังไม่ทันได้ตอบเพราะว่าคำถามในไลฟ์สดเนี่ยถ้าใครได้ติดตามจะทราบดีผมจะไลฟ์สดทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ซึ่งการไลฟ์สดเนี่ยมีคำถามออกมามากมายบางทีมันก็ตอบได้ไม่หมดนะครับผมก็เลยจัดมารวบรวมอยู่ในคลิปนี้แหละนะครับเดี๋ยวเรามาฟังกลไกกันก่อนว่าทำไมร่างกายของเราถึงบวม มันคืออะไร มาฟังกันเดี๋ยวผมจะเล่าให้ท่านฟังการบวมคือการที่เราเก็บน้ำครับ การที่ร่างกายเราเนี่ยมีอะไรบางอย่าง ไปทำให้ร่างกายมันรู้สึกว่าเฮ้ย มันต้องเก็บน้ำไว้แล้วมันเก็บทำไมอ่ะมันกลัวน้ำแล้งหรือเปล่าไม่ใช่ครับเขาไม่ได้กลัวน้ำแล้งแต่ที่เขาเก็บเนี่ยมันมีสาเหตุครับคือเมื่อร่างกายของท่านเนี่ยมีพิษอยู่ พิษผมเคยบอกในไลฟ์สดหลายรอบแล้ว มาจากการกินก็ได้การดื่มก็ได้การทา อะไรต่างๆตามตัวเนี่ยการใช้ผลิตภัณฑ์อะไรอะไรก็ต่างที่ท่านหายใจเข้าไปได้ทุกอย่างที่เป็นสิ่งแปลกปลอมเราจะเรียกมันว่าพิษสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับเมื่อเราดูดซึมเข้าไปในร่างกายเราปุ๊บเนี่ยร่างกายก็จะต้องการผลักมันออกนะครับกลไกของร่างกายเนี่ยนะครับจะพยายามเกร็งตัวนะครับโดยผ่านการมาคำสั่งของไอ้กระดูกไขสันหลังเราเนี่ยนะครับในกระดูกไขสันหลังเราเนี่ยจะมีประสาทที่ควบคุมตามเส้นกระดูกไขสันหลังเราเพื่อควบคุมตรงไหนมีพิษมันจะสั่งให้กล้ามเนื้อตรงนั้นเกร็งตัว ยกตัวอย่างเวลาท่านนั่งอยู่ดีๆมียุงบินมากัดโจ๊ะ เอาเข็มปักเข้าไปปุ๊บพอท่านโดนยุงกัดสักพักร่างกายจะรู้แล้วว่าเฮ้ยขณะนี้มันมีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาแล้วดูด เลือดออกไปแต่มันเอาปากของมันเนี่ยมีเชื้อโรคเต็มไปหมดมันไปอยู่น้ำคงน้ำคำอะไรก็ว่าไปร่างกายเราต้องการไม่ให้พิษนี้กระจายไปทั่วทุกที่ก็เลยสั่งให้เรารู้สึกว่าเราจะมีอาการถ้าเรามองไปตรงที่เรายุงกัดเนี่ยเราจะเห็นอยู่ดีๆมันจะเป็นกลมๆแล้วมันจะกล้ามเนื้อตรงนี้ตรงนี้มันจะแข็งขึ้นมาเป็นดวงๆทำไมมันเป็นอย่างนั้นครับร่างกายต้องการจะเกร็งกล้ามเนื้อบริเวณนี้ไม่ให้พิษจากไอ้ปากของสกปรกยุงเนี่ยให้มันกระจายไปที่อื่นไม่ได้ก็เลยเกร็งตรงนี้นะครับฟังเข้าใจไหมทีนี้นอกจากขั้นแรกคือการสร้างให้เกร็งกล้ามเนื้อไม่ให้พิษกระจายไปที่อื่นเนี่ยนี่คือการล็อกต่อไปกระจัดออกร่างกายจะหลั่งสารชนิดหนึ่งขึ้นมาชื่อสารฮิสตามีนมันจะเป็นสารที่วิ่งมาจากทุกส่วนเนี่ยวิ่งส่งมาตรงเนี้ยตรงที่ยุงกัดที่ว่าเป็นบวมๆเนี่ยมาทำไมมาทำไมมาเพื่อสร้างความรู้สึกคันครับ สารฮิสตามีนมาปุ๊บเราจะรู้สึกอยู่ไม่สุขครับ คันเหลือเกินนี่กันก็ยิ่งเกายิ่งมัน เกาเกาทำไม การที่ร่างกายให้เราเกาเพราะมันต้องการให้เราเอามาสัมผัสมาขูดมาถู เนี่ยภาษาจีนเขาเรียกกัวซา การถูการเกาเนี่ยจะทำให้เกิดความร้อนเพราะว่าการเสียดสีเนี่ยจะทำให้เกิดความร้อนพอเกิดความร้อนปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือผมเคยบอกหลายรอบแล้วว่าเส้นเลือดเราเนี่ยจะมีการกระทำที่สัมพันธ์กับเรื่องของอุณหภูมิถ้าอุณหภูมิร้อนหลอดเลือดเราจะขยายขยายขยายถ้าอุณหภูมิเย็นหลอดเลือดเราจะหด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 เข้าใจไหมครับเวลาเราเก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 าเนี่ยมันเกิดการเสียดสีเกิดความร้อนหลอดเลือดบริเวณนี้จะขยายพอหลอดเลือดขยายปุ๊บร่างกายมันเกร็งกล้ามเนื้ออยู่แล้วเนี่ยมันเกร็งตอนแรกมันจะดันพิษออกมันจะดันพิษออกเพื่อตอนแรกมันเกร็งเพื่อไม่ให้พิษไปที่อื่น ต่อไปมันสร้างฮิสตามีนมาให้เราคันพอเราเกาปุ๊บมันร้อนมันก็บีบเอาพิษออก พอมันเอาพิษออกจากที่เราเกามันก็ดันออกพิษก็จะหมดไปจากตัวอันนี้คือกรณีแค่ยุงตัวเดียว แต่ท่านคิดดูทุกวันเนี่ยท่านกินข้าวอาหารการกินนอกบ้านเนี่ยยาต่างๆนะครับไอสิ่งที่ท่านใช้ประทินผิวทุกอย่างเคมีหมด เข้าใจไหมครับมันอยู่มากกว่ายุงตัวเดียวอีกพิษเนี่ยอยู่ในตัวท่านเต็มไปหมดทีนี้บางคนเนี่ยร่างกายเขาดี ร่างกายเขาสมดุลระบบน้ำเหลืองระบบต่อมน้ำเหลืองเขาก็จัดพิษออกได้ตับไตหัวใจปอดม้ามมันช่วยกันมันเอาอยู่แต่กับบางคนเนี่ยที่ไม่ค่อยขยับร่างกายไม่ค่อยได้เดินคนพวกนี้เนี่ยนะครับจะมีการเดินน้ำเหลืองได้ไม่ดีอ่ะมันคืออะไรอาจารย์พูดให้เข้าใจหน่อยป้าไม่รู้เรื่องอ่ะฟังดีๆครับ ทุกคนทราบใช่ไหมครับว่าเราเนี่ยมีหัวใจใครไม่มีหัวใจบ้างนี่ ผมเนี่ยมีหัวใจนะครับรู้จักเจ็บรู้จักรักนี่ไม่ใช่แบบนั้นครับหัวใจมีหน้าที่เหมือนปั๊มน้ำครับพี่น้องครับมันจะคอยทำหน้าที่ในการบีบส่งเลือดเข้าใจไหมครับมันปั๊มหนึ่งทีนี่เลือดก็วิ่งไปวิ่งไปทางไหนวิ่งไปตามหลอดเลือดครับวิ่งไปตามหลอดเลือดหลอดเลือดเปรียบเสมือนถนนเข้าใจไหมครับหลอดเลือดที่ดีเนี่ยต้องกินน้ำขิงสามสหายเพื่อให้หลอดเลือดมันโล่งแล้วรถ ก็จะวิ่งดีรถก็คือเลือดถ้าเลือดวิ่งดีปุ๊บเลือดลมเดินดีเราก็แข็งแรงเข้าใจไหมครับทีนี้สำหรับบางคนเนี่ยที่เขาไม่ค่อยได้ออกกำลังกายไม่ค่อยได้ใช้เรี่ยวแรงเช่นผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่กับบ้านเนี่ยไม่ค่อยได้ขยับร่างกายทีนี้ระบบเลือดเราเนี่ยเมื่อมันพาเลือดไปเลี้ยงตามส่วนต่างๆร่างกายเนี่ย เข้าไปสู่ในเซลล์เสร็จเลือดจะถูกเอาไปใช้ประโยชน์จนเหลือของเสียออกมาในรูปของน้ำเหลือง น้ำเหลืองก็จะออกมาจากเซลล์นะครับแล้วก็ผ่านไปวิ่งไปตามท่อของน้ำเหลือง และตามร่างกายเราเนี่ยทุกๆจุดที่น้ำเหลืองวิ่งไปตามท่อเนี่ยมันจะมีข้อเช่นข้อศอกข้อเข่าข้อขา ข้อพับอะไรต่างๆเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าต่อมอยู่ต่อมหนึ่งต่อมนี่เหมือนโรงงานกำจัดน้ำเสียมันจะให้น้ำเหลืองวิ่งเข้าไปแล้วก็กำจัดของเสียออกขับทิ้ง แต่สำหรับคนที่ขับไม่ได้คนพวกนี้จะมีพิษ ตกค้างอยู่ในร่างกายเต็มไปหมด แล้วน้ำเหลืองเนี่ยมันก็จะทำให้ต่อมน้ำเหลืองอักเสบบางคนเป็นถึงขนาดเป็นเกาต์ เป็นนู่นเป็นนี่เต็มไปหมดที่ผมได้อธิบายในไลฟ์สดคงไม่ลงในรายละเอียดเพราะคลิปมันจะไม่พอ ท่านฟังดีๆคนสรุปง่ายๆคือคนที่เอาพิษออกจากร่างกายไม่ได้เหมือนคนที่ในห้องเขาซื้อห้องในคอนโดมาตอนแรกห้องสะอาด ต่อมาวันหนึ่งมาอยู่เอาของกินเดี๋ยวสั่งแก๊บสั่งนู่นสั่งนี่แล้วมากินแล้วไม่เคยทำความสะอาดห้องมันจะยิ่งสกปรกสกปรกสกปรกนั่นแหละครับร่างกายท่านเป็นอย่างนั้นนะ เมื่อร่างกายท่านสกปรกมากๆมันจะมีพิษอยู่ในระดับที่เรียกว่าเยอะล้นตัวท่านจะมีพิษเมื่อมีพิษมากเลือดจะเป็นกรด แล้วตัวท่านจะร้อนเข้าใจไหมครับเมื่อตัวท่านร้อนเนี่ยเซลล์ต่างๆจะพลอยร้อนไปหมด ทีนี้ร่างกายต้องการจะจัดลงระบบให้ร่างกายท่านสามารถยังมีชีวิตอยู่ได้เขาไม่อยากให้เซลล์ร้อนเกินก็จะมีคำสั่งให้แต่ละเซลล์เนี่ยเก็บกักน้ำเอาไว้ นี่แหละครับต้นเหตุที่ทำให้ท่านตัวบวมกันพอมันมีพิษไปอยู่ตรงไหนส่วนมากพิษจะไปอยู่กับที่ต่ำครับทำไมไปอยู่ที่ต่ำอาจารย์ก็เพราะคนไม่ค่อยขยับเขยื้อนร่างกายมันแรงดึงดูดโลกมันลงเห็นไหมบางคนบวมที่ขานะคือเขามีอาการน้ำเหลืองเดินไม่ดีแล้วพิษต่างๆมันลงไปแล้วมันขึ้นมาไม่ได้อ้าวทำไมมันขึ้นมาไม่ได้ก็ผมบอกไปแล้วช่วงต้นว่าหัวใจมันบีบทีหนึ่งเลือดมันวิ่งแต่ในหลอดน้ำเหลืองไม่มีหัวใจนะครับนี่น้ำเหลืองไม่มีหัวใจ เอาในเมื่อมันไม่มีหัวใจ แล้วมันเคลื่อนที่ได้ไงมันเคลื่อนที่จากกล้ามเนื้อน่องครับ น่องนะท่านฟังไม่ผิดน่องขาท่านนั่นแหละ น่องเราเนี่ยเวลาเราขยับเขยื้อนเนี่ยมันจะมีการ คืออย่างนี้ครับในหลอดน้ำเหลืองเนี่ยมันจะมีลิ้นเป็นวาล์วเปิดปิดเปิดปิดมันจะให้เดินไปทางเดียวเวลาเราขยับทีมันก็ดันทีมันจะทำให้น้ำเหลืองเคลื่อนคนไหนที่ไม่ค่อยออกกำลังอ่ะพูดง่ายๆ ไม่ต้องไปเป็นนักวิ่งนักมวยนักบอลนะไม่ใช่นะหมายถึงว่า คือไม่ค่อยทำอะไรวันๆนั่งนอนอะไรพวกนี้นั่งอยู่กับที่เช่นสาวออฟฟิศเหมือนกันไม่ต้องไปถึงระดับ ผู้ใหญ่หรอกแค่คนธรรมดาก็ได้แต่เขาไม่ค่อยเดินไม่ค่อยขยับอีกไม่ค่อยเปลี่ยนท่านะพูดง่ายๆเลือดลมมันเดินไม่ดีโดยเฉพาะน้ำเหลืองและเมื่อนั้นแหละครับท่านจะสังเกตอาการต่อไปเนี่ยเช่นขาบวมตัวบวมและยิ่งหนักไปกว่านั้นนะครับบางคนนะผู้หญิงบางคนใส่ไอ้รองเท้าส้นสูงนั่นจะเห็นเลยขาเขาจะเป็น มีเส้นเลือดสีดำๆขึ้นมาเขาเรียกเส้นเลือดขอดไม่ต้องตกใจผมบอกหลายรอบแล้วคนเพิ่งเคยมาฟังดีๆแก้ง่ายกินน้ำขิง3สหายเว้นครึ่งชั่วโมงกินน้ำมันมะพร้าวน้ำมันงาดำ ตัวน้ำมันมะพร้าวกับน้ำมันงาดำเนี่ยคือ keyword ถ้าผู้หญิงคนไหนอยากจะขาสวยนะครับท่านกินน้ำขิง3สหายแล้วต้องเว้นครึ่งชั่วโมงแล้วท่านกินน้ำมันมะพร้าว1ช้อนโต๊ะน้ำมันงาดำ1ช้อนโต๊ะท่านทำแบบนี้ครับ พอทำไปประมาณไม่เกิน120วันท่านมามองขาท่านจะตกใจเฮ้ยอะไรวะหลอดเลือดกูหายไปไหนหมดแล้วหลอดเลือดดำที่ขอดขึ้นมาไม่สวยขาแบบแล้วขาท่านจะเรียวเล็กอ่ะ คนที่กินแล้วได้ผลมาคอมเมนต์ด้วยคนอื่นเขาจะได้รู้ว่าผมพูดจริงหรือเปล่าอ่ะฟังต่อส่วนคนที่ขาบวมตัวบวมนั่นคือร่างกายท่านร้อนเกินวิธีแก้ง่ายอีกผมก็บอกไม่รู้กี่รอบแล้วกินน้ำขิง3สหายเว้นครึ่งชั่วโมงท่านไปทำน้ำย่านางลางจืด นะครับใบบัวบกใบเตยที่ผมบอกบางคนไม่มี4ตัวเอาตัวไหนมีตัวไหนเอาตัวนั้นฟังดีๆย่านางลางจืดใบบัวบกใบเตยแต่ที่ดีที่สุดคือย่านางลางจืด2ตัวนี้ขาดไม่ได้นะครับท่านไปทำเป็นน้ำปั่นแล้วมาดื่มเสร็จแล้วท่านก็กินถั่วเขียวต้ม ท่านทำแบบนี้ไอ้3ตัวนี้มันประหลาดมันจะเข้าไปดึงความร้อนออกจากเซลล์ท่านคือดึงพิษออกจากเซลล์พูดง่ายๆแล้วเซลล์ท่านจะค่อยๆเย็นเย็นเย็นเมื่อเซลล์ท่านเย็นร่างกายมันก็รู้ว่าเฮ้ยขณะนี้เซลล์ทุกเซลล์มันเริ่มเย็นเว้ย แสดงว่าไม่จำเป็นต้องเก็บน้ำแล้วมันก็จะค่อยๆคายน้ำออกแล้วท่านก็จะรู้สึกปวดฉี่อยากจะไปฉี่ขับน้ำออกตัวท่านก็จะไม่บวมอีกนี่คือการแก้ที่ต้นเหตุ ต้องอย่างนี้ครับต้องแก้ให้ถูกจุดแต่ถ้าท่านไม่แก้ต้นเหตุท่านยังมีพิษอยู่มันก็จะทำให้ท่านตัวบวมอยู่อย่างนั้นแหละครับท่านทำยังไงเดี๋ยวก็บวมอีกสักพักก็บวมอีกจะไม่มีทางจบไม่มีทางสิ้นจะวนอยู่อย่างเงี้ย นะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กันนะครับสำหรับใครก็ตามนะครับที่ยังไม่ตัวบวมท่านก็ฟังไว้ด้วยท่านอย่าประมาทเวลาท่านตัวบวมขึ้นมาขาหนักแขนหนักทำอะไรอืดอาดไปหมดทรมานมากนะครับผมเคยไปเจอคนที่โรงพยาบาลเลิศศิลป์นะครับตัวบวมมากตัวใหญ่จะลุกทีนี่ต้องให้บุรุษพยาบาลมาคอย เขาเรียกว่ามาช่วยอุ้มนะครับบางคนไม่ถึงขนาดนั้นก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับคลิปมันจะจบแล้วอย่าลืมนะครับติดตามมันได้ในไลฟ์สดทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์วันนี้ลาไปเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ